สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์นะครับ 10 ธันวาคมนะก็มีฟุตบอลหลักๆเลยคือฟุตบอลโลกนะครับก็ตอนนี้เราได้ 2 ทีมแล้วที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะก็จะมี อาร์เจนตินานะครับแล้วก็ โครเอเชียนะครับก็ถือว่าพลิกล็อกนะครับเอาชนะบราซิลมาได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับจะได้ 2 ทีมที่จะเข้าสู่รอบรองนะก็จะมีโมร็อกโกกับโปรตุเกสแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับก็ถือว่าน่าดูทุกคู่เลยนะครับ จะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับก็โมร็อกโกกับโปรตุเกสนะครับก็ดูแล้วปีนี้โมร็อกโกน่าจะเป็นม้ามืดที่สุดแล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลงานดีมาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับผมเสมอโครเอเชียชนะเบลเยียม ชนะแคนาดาแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะเขี่ยสเปนตกรอบมาจากการโดนจุดโทษชนะไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองนะแล้วก็มีทีเด็ดมากมายนะครับเกมรับแข็งแกร่งเกมรุกก็ถือว่าบังผลได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเพราะโปรตุเกสก็ถือว่าเกมรุกโหดมากนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ย เพิ่งจะถล่ม สวิตเซอร์แลนด์มา 6-1 ก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ สุดยอดแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ วันนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับเป็นบอลน็อกเอาท์เตะเกมเดียวรู้ผลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดวัดกันจริงๆชื่อชั้นต้องบอกว่าโปรตุเกสค่อนข้างจะดูดีกว่านะผมคิดว่าวันนี้ เกมรุกของโปรตุเกสค่อนข้างหลากหลายนะครับมีตัวที่สร้างสรรค์เกมที่ดีเปลี่ยนเกมได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเกมนี้ โมร็อกโกมีโอกาสยันได้เหมือนกันนะถ้าดูจากเกมก่อนแต่ผมคิดว่าวันนี้แนวรุกด้วยความที่ ถ้าเกิดเทียบการโปรตุเกสกับสเปนอ่ะ ทางฝั่งของโปรตุเกสมีความหลากหลายมากกว่านะครับผมก็ไม่ใช่มีแค่บอลภาคพื้นดินแต่มีเรื่องของ ต่างๆมากมายนะครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้ ถ้าต้องเลือกสักทีมหนึ่งผมคิดว่าโปรตุเกสมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่านะครับราคาที่เปิดมาก็ให้โปรตุเกสต่อ 0.75 อาจจะดูแพงแต่ยังน่าเลือกเชียร์ที่ โปรตุเกสนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งอันนี้น่าดูสุดๆเลยนะครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับก็จะเป็นอังกฤษ เจอกับฝรั่งเศสนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ชื่อชั้น ศักยภาพทีม อยู่ในระดับเดียวกันเลยนะต้องบอกว่าวันนี้ใครเข้ารอบก็ได้นะครับก็เกมนี้จะตัดสินกันที่ว่าใครมีความเด็ดขาดมากกว่ากันแล้วก็ใครที่พลาดน้อยกว่ากันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมนึงที่ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับคือผลงานทั้งคู่ดีมากๆนะโดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้านนะครับยิงประตูได้ค่อนข้างจะ เยอะนะครับอย่างอังกฤษก็ รอบแบ่งกลุ่มก็กดไป9ลูกนะครับแล้วก็รอบที่แล้ว กดเซเนกัลมา3ลูกนะครับส่วนฝรั่งเศสนี่ก็ ยิงเยอะเหมือนกันนะครับเกมแรกถล่มออสเตรเลีย 4-1 ชนะเดนมาร์ก 2-1 แล้วก็มี rotation แพ้ตุนิเซียไปแล้วก็เกมล่าสุดเจอโปแลนด์ก็ขาวสะอาดเลยนะครับชนะไป 3-1 นะครับ วันนี้ผมคิดว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเหมือนกันนะครับเป็นบอลที่สูสีมากๆตัดสินกันที่ความเด็ดขาดแต่ว่าถ้าเกิดต้องเลือกสักหนึ่งทีมผมต้องบอกว่า ช่วงหลังเนี่ยการพบกันส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งเศสที่ทำได้ดีกว่านะในช่วง13 22 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ฝรั่งเศสชนะได้เป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็เกมทัวร์นาเมนต์นะครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดเทียบกันแนวรุกผมยังมองว่าโปรตุเกสขอไปฝรั่งเศสค่อนข้างจะหวังผลแล้วก็มีความจัดจ้านมากกว่านะครับ ราคาเปิดมาวันนี้นะครับบางที่ให้เสมอกันบางที่ให้ฝรั่งเศสต่อที่ 0.25 ผมคิดว่าวันนี้ยังน่าเชียร์ที่ฝรั่งเศสแล้วกันผมคิดว่าวันนี้ด้วยความที่หลากหลายแล้วก็เรื่องของประสบการณ์นักเตะช่วงนี้ที่เล่นด้วยกันมานาน น่าเชียร์มากกว่า นะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่ที่ให้เลือกเชียร์นะก็จะมี โปรตุเกสนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ